21บอกว่ากำหนดให้ u ลบ v ลบ w เป็นเวกเตอร์0เห็นสภาพนี้แล้วพี่ก็จะเดาว่ามันคงทำคล้ายข้อเมื่อกี้ ถูกไหมมันคงทำคล้ายข้อเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องมีการ จับ กำลังสองสมบูรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วจะได้ค่าของการ dot มา อ่านต่อ ถ้าเซตาเนี่ยเป็นมุมระหว่าง u กับ v นะฮะ u กับ v เมื่อขนาด u เท่านี้ 10 ขนาด v เท่ากับ 6 ขนาด w เท่ากับ 14 จงหาค่า tan เซตาโอเค ถ้าเราคำนวณเฉยๆเนี่ย เราจะได้ค่า cos เซตาถูกป่ะ เมื่อเราได้ค่า cos เซตาคือแบบข้อเมื่อกี้เราได้ค่า cos เซตาถูกป่ะ เมื่อเราได้ค่า cos เซตาแล้วเราก็คำนวณหาค่าเซตาได้ ทีนี้พอเราหาค่าเซตาได้ เราจะหาค่า tan เซตา ก็ย่อมได้ โอเคไหมครับ โอเคไหม ดังนั้นโจทย์ข้อนี้พี่ขอเขียนเพิ่มขึ้นมาอันหนึ่งเพื่อความเข้าใจ นะฮะ พี่ขอเขียนว่า u dot v เท่ากับขนาด u ขนาด v cos เซตาครับผม โอเคไหม
อือฮึ
นะเอาล่ะ พอเราทำอย่างนี้ได้แล้วปุ๊บ เราทำอย่างนี้ได้แล้วปุ๊บ เราก็ เดี๋ยวนะ ทำไมข้อนี้มันเขียนไม่ครบอ่ะ ใช่ มันเขียนไม่ครบจริงด้วย <laughs> ลองมาไม่ครบอ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ เราตั้งอย่างนี้ไว้ก่อนนะฮะ พอได้บรรทัดต่อไปที่เราจะทำคือเราก็บอกว่า cos เซตาก็เลยเท่ากับ นะครับ u dot v ส่วนด้วยขนาด u ขนาด v นะครับ โอเคไหมโอเคไหม เห็นไหมชัดไหมไม่ชัด เอากระดาษขาวขึ้นมาฟึบ โอเคไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เขาก็เลยเริ่มต้นด้วยเหมือนเดิมนะเริ่มต้นด้วยเหมือนเดิมก็คือ เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาคิดครับผม ต้องการ u กับ v ใช่ไหมมาดอทกัน เพราะฉะนั้นแล้ว u กับ v อยู่ข้างเดียวกันคืออยู่ข้างซ้าย แล้ว w ไปอยู่ตรงข้ามนะครับ ก็เลยได้บรรทัดแรกมาเป็นอย่างนี้ครับเห็นบรรทัดแรกไหมดูไปด้วยกัน แต่บรรทัดแรกเป็นอย่างนี้ ก็คือมาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะเสร็จแล้วจับยกกำลังสองสองข้างเลยครับหาขนาดเนาะจับยกกำลังสองสองข้าง เมื่อเราจับยกกำลังสองสองข้างแล้วเนี่ยข้างหน้าเราจะได้หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองแล้วตัวข้างหลังก็ยกกำลังสองธรรมดาโอเคไหม ตรงนี้เครื่องหมายลบนะลบสองหน้าหลังก็คือ u v โอเคไหม หลังจากนี้เราก็แทนค่าปกตินะครับเราก็แทนค่าปกติU ก็แทนด้วย10 u กำลังสองคือ100 v แทนด้วย6ก็คือ36นะฮะลบ2 u v ติดเอาไว้แล้วก็สุดท้ายคือ14ก็คือยกกำลังสองเป็น196นะครับ แล้วก็คิดเลขเนาะ ย้ายมันติดลบอยู่ก็ย้ายมาข้างขวาไอ้ทั้งหมดนี้ย้ายไปข้างซ้ายได้ติดลบเนาะได้เลขลบนะใช่ไหมเพราะนั้นได้ u v เท่ากับลบ30นะครับพอ u v เท่ากับลบ30ปุ๊บเนี่ยเราก็เอานี่เข้ามาแทนค่าถูกปะ ไหนวะนี่ ถูกไหม เอาเข้ามาแทนค่านะครับ เราก็เลยได้ว่าu v คือข้างบนลบ30ข้างล่างคือขนาด u ขนาด v ขนาด u คือ10ขนาด v คือ6ก็คือ60ลบ30ส่วน60ก็คือเศษ1ส่วน2คอสเซตาเป็นเศษ1ส่วน2ติดลบด้วยคอสอะไรหวาได้ติดลบเศษ1ส่วน2ครับผมช่วยกันคิดแล้ว วงกลม1หน่วยจำได้ไหม ตรงนี้ ลบ1ส่วน2อยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มุมเท่าไหร่ครับผม60ใช่ป่ะ มุมที่พื้นอ่ะ60ดังนั้นคอสอะไรได้ลบ1ส่วน2เซตาตรงนี้ก็คือ90บวก30ใช่ไหม120องศา จบไหมจบไหม120องศา ทันไหม เอาทีละขั้นนะถึงตรงนี้นะ ดังนั้นเราได้มุมเซตาแล้วนะว่าเป็น120องศานะครับเอาล่ะพี่ดันพวกนี้ออกถอยออกไปแล้วพี่เปิดกระดาษขาวขึ้นมา มุมเซตาก็คือ120องศา จะหาแทนเซตาให้ไหมแทน120ก็คือรูท3ส่วน2หรือคิดง่ายๆคือค่าแทนเท่ากับไซน์เซตาส่วนคอสเซตาใช่ไหมฮะ ไซน์เซตา ก็เป็น รูท3ส่วน2ส่วนคอสเซตาคือเมื่อกี้ลบ1ส่วน2เอาส่วน2ตัดส่วน2ก็คือได้ลบรูท3นะครับ จบ เพราะฉะนั้นค่าแทนเซตาก็ตอบลบรูท3 แค่นี้ จะว่ามันเป็นตรีโกณไหมมันก็เป็นหน่อยนึง แบบง่ายๆหมายความว่าถ้าวาดวงกลมหนึ่งหน่วยได้ใช่ป่ะ เมื่อกี้ใช้ตรีโกณนิดเดียวเองตรงวงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมเพราะว่าพี่ไม่ได้จำเลขถูกป่ะแต่ถ้าเกิดน้องจำเลขได้ว่าเฮ้ย-1/2มันคือ120อะไรเงี้ย ก็โอเคก็แล้วแต่สไตล์นะฮะ หรือจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ในเรื่องตรีโกณ
เรื่องที่แล้วก็จำไม่ได้เรื่องปัจจุบันก็จำไม่ได้
อะไร ถ้าจำตรีโกณไม่ได้แนะนำอย่างนี้ฮะก็คือใช้อย่างที่พี่ใช้นั่นแหละ อันนี้ เนี่ยใช้อย่างที่พี่ใช้นั่นแหละ วงกลมหนึ่งหน่วยวาดรูปเอานะครับวาดรูปเอา คือมันเป็นแค่สองมุมอ่ะไม่30ก็60อ่ะพูดง่ายๆถือว่าไม่30ก็60นะฮะ แล้วพอเราวาดรูปว่า-1/2อ่ะ มันคือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งมันก็จะเป็น60ดูตามรูปเลยอันนี้ไม่ต้องจำใดๆสมมุติว่า พี่เอาวงกลมหนึ่งหน่วยอีกอันหนึ่ง สมมุติว่า อันนี้คุยเรื่องตรีโกณแล้วนะอันนี้ถอยไปเลยนะ คุยเรื่องตรีโกณ ฝีมือในการวาดวงกลมคือห่วยมาก เคยเล่าแล้วใช่ไหมว่าสมัยเรียนมีครูคนหนึ่งคือวาดวงกลมสวยสุดๆแล้วเขาชอบขี้โม้ว่าเขาวาดวงกลมดีมาก แง่สิ
แล้วเขาก็ทำได้จริง
ใช่ใช่ทำได้จริงเพราะว่า ครูอ่ะสอนวิชาเลขอ่ะ ตอนนั้นครูคนนั้นน่าจะอายุประมาณ45หรือไม่ก็50แล้วอ่ะถ้า50ก็น่าเด็กอะไรเงี้ย ก็สอนหนังสือมาจะ30ปีแล้วไหม <laughs> ถ้าอายุ45 50แล้ววาดวงกลมอย่างเงี้ย30ปีมันก็ต้องวาดสวยสิ <laughs> คนเรา
บางคนเขาก็ยังว่าอย่างนั้นอยู่นะเพราะเขาบอกว่าว่าเฉยๆไปแบบนึง
เอาเหรอ <laughs> ไม่อ่ะพี่ว่าคนเราถ้าทำอะไรมากๆจะมีความชำนาญไงนะ โอเค อ่ะมาฮะ ทีนี้ เราก็มองเลยนะมันจะมี2แบบใช่ป่ะ35กับ60ใช่ป่ะ30กับ60ถ้า30เป็นอย่างนี้ ถ้า60เป็นข้างบนนะครับ เนี่ยน้องดูจากรูปก็ได้นะ ถ้า30อ่ะน้องลองปาดลงมาปัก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 เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเราจะพบว่าแกน x เนี่ยอันนี้คือแกน x อันนี้คือแกน y เห็นไหมฮะ เราจะพบว่าแกน x มันมากใช่ป่ะมันมาก ถ้ามันมากมันคือรูท3ส่วน2จบไหม ส่วนแกน y มันแบ่งครึ่งประมาณว่าแบ่งครึ่งก็คือ1ส่วน2 แล้วค่าตรง x เรียกว่าค่า cos theta ก็คือ cos 30 ค่าตรง y เรียกว่าค่า sin theta ก็คือ sin 30 เนี่ยวิธีคิดอย่างเงี้ยครับ ทำนองเดียวกัน สมมุติว่าพี่เอาเส้น60นะเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะพี่ก็ปะปะปะลงมาจุ๊บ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 เห็นไหม นะค่าแกน x พี่ก็ได้1/2ชัดเจนค่าแกน y พี่ได้รูท3/2อันนี้เรียกว่า cos 60อันนี้เรียกว่า sin 60ถูกไหมฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยคือวิธีการใช้วงกลมหนึ่งหน่วยโดยที่ดูตรีโกณแล้วแบบว่าเราไม่ท่อง เนาะ ไอโรงเรียน เธอบางสาขาพี่เคยสอนเด็กบางสาขาเขาใช้วิธีนับนิ้ว <laughs> คือแบบเอานิ้วมาเปิดเปิดปิดปิดนิ้วอะไรเงี้ยคือแบบโอ้ปวดหัวจังเลย <laughs> นับนิ้วทำไมล่ะลูก
หนู
<laughs> เคยเรียนใช่ไหม
หนูจำวิธีนั้นไม่ได้อะ
แต่เธอก็ไม่ได้ใช้อะดีแล้วอย่าไปใช้
หนูเป็นพวกที่
<laughs> ช่วงม.3 อ่ะใช่ป่ะ ต้องครูบางคนด้วยนะ
มันต้อง หนูเป็นพวกที่เขาจะจำมันต้องจำแบบนี้เลยไม่สามารถมาแบบว่า พลิกนะให้เอานิ้วที่อะไร
เออใช่ป่ะ
เป็นพวกที่ว่าแบบว่าถ้าจะให้จำอ่ะแบบว่าจำอะไรเงี้ยคือต้องจำทั้งวงกลมเลยถึงจำได้
เออประเภทเดียวกัน
แต่ที่ว่าแบบว่ามีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ประเภทเดียวกับเราอ่ะทีนี้เรามาดูของโจทย์ข้อนี้มันคือ120ใช่ไหม120มันคืออย่างนี้ สีแดงนะ นี่คือ120นะครับหรือพูดง่ายๆคือมันเหลือ60นะครับ ทีนี้120เราก็ลองปะปะดูเห็นปะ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  เนี่ยชัดเลยเห็นไหม เราจะเห็นว่าค่า cos มันอะติดลบ 1/2แล้วค่า sin มันเป็นรูท3/2อย่างเงี้ยครับ เนี่ยเราก็เรียกได้ว่า cos 120องศา อันนี้คือ sin 120องศา เห็นไหมเห็นไหมชัดไหม นะครับวงกลมหนึ่งหน่วยคิดแบบนี้ โอเค เอา screenshot ไป ยังไงเดี๋ยวเธอคงเจอมันเรื่อยๆอ่ะนะ <laughs> ใช้มากใช้น้อย คงเจอมันเรื่อยๆโอเค เรารู้สึกว่าตัวเราทำไมขยับเข้ามา โอเค เอาล่ะเรียบร้อย